พร้อมไหมคะ โอเคนะคะ ห้าสี่สามสองนะคะ โอเคค่ะ Nine Years of You ค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้ว รู้สึกไงบ้าง วันนี้บรรยากาศมันแบบ มัน fulfill เราขนาดไหนคะ
เอ่อ ดีครับตื่นเต้นครับ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าเราปิดกล้องไปแล้วนะฮะแล้วเป็นการทำงานที่สนุกสนานมากนะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่ผมผมรู้สึกว่าแบบ มันมันได้ ได้ได้ความรู้สึกใหม่ๆได้ความรู้สึก ได้เคมีใหม่ๆได้ได้การทำงานที่ที่มันมัน flow มากๆนะครับแล้วก็เอ่อมันเป็นเรื่องราวของมันมัน Nine Years of You เป็นละครรักโรแมนติกนะครับเอ่อที่เราจะตามคู่นี้นะครับจากที่เขาเป็นเพื่อนกันมาตลมาเป็นสิบปีจนกระทั่งเขาแล้วก็เขามารู้ว่าเอ้ยเขารักกันนี่หว่าแล้วหลังจากนั้นน่ะเก้าปีหลังจากนั้นน่ะมันมันเป็นยังไงนะครับเรามีเก้า อี พี เรามีเก้าตอนนะครับแต่ละตอนคือแต่ละปี นะครับเพราะว่าเพราะเราจะตามชีวิตของเขาเนี่ยไปทั้งหมดเนี่ยเก้าปีนะครับก็จะมีทั้ง เอ๊ะใช่หรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงจนกระทั่ง จะจะได้อยู่ด้วยกันไหมเอ่อแล้วถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นมันเป็น มันมันเป็นชีวิตมันเป็นเป็นเราตามชีวิตคู่ของของของคนคู่นี้นะครับแล้วก็ มีทั้ง สุขทุกข์เคล้าน้ำตากันไป แล้วก็แต่ก็ เอ่อ fulfill ครับผมว่าก็ดูแล้วจะฟินครับ
เมื่อกี้บอกเก้าปีเก้าตอน ถามในฐานะผู้กำกับหน่อยว่ามันยากง่ายยังไงบ้างในการ
อันนี้ถามคนเล่นดีกว่าฮะ ถ้าเผื่อถ้าเผื่อในความในความ production ก็เอ่อก็ต้องก็ต้องดูดีๆนะฮะว่าเอ่อเรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก เนี่ยมันมันมันมีอะไรเกิดขึ้นในปีนั้นบ้างจนกระทั่งมาตอนสุดท้ายเนี่ยมัน สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อชีวิตชีวิตของคนเราก็จะ เรียกว่าไปตาม สังคมในช่วงนั้นนะครับช่วงช่วงปีเอ่อสองพันยี่สิบเนี้ยมีโควิดมาอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วมีมีจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับตัวละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยมัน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 ไปตาม ตาม ตามสภาวะเหตุการณ์ในแต่ละปีด้วยครับแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดในเรื่องของของเอ่อการเรียกว่าแต่ละปีที่ที่จะต้องโตขึ้นอันนี้ต้องถามนักแสดงแล้วครับ
ที่เห็นพี่บอยบอกว่ามันเป็น เก้า ปี มันเล่าแต่ปี สองพันสิบหก ทีนี้มันไม่ใช่แค่ตัวละครอะค่ะที่มันจะได้สัมผัสบรรยากาศณปีแต่ละปี คนดูเหมือนดูไปแล้วมันจะได้รู้สึก feel ที่แบบเฮ้ยปีนั้นฉันเป็นอย่างนี้ปีนี้ฉันเ
เขา ผมผมว่าคนดูคนดูน่าจะจำกันได้ เพราะว่ามัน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 เพิ่งไม่นานมานี้นะครับเอ่อเอ่อในมันเกิดอะไรขึ้นในในแต่ละปีแล้วมันจะ remind เราอะมันจะมามันจะ remind เราก็บอกอ้าวอ้าวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีนี้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเออเออใช่ใช่ฉันจำได้ช่วงนั้นเราอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ที่ฝั่งนักแสดงค่ะเป็นไงคะเมื่อกี้พี่บอยส่งมาให้แล้วว่าความยากความง่ายต้องถามที่เราละ
ใช่ผมเห็นว่า
น้องใหม่เลยน้องใหม่ เอมค่ะน้องใหม่
เอ
ใก่ล้ๆใหม่กัน
อ การที่ได้ได้เล่นตัวละคร across เก้า ปีอะครับเป็นเหมือนเป็นดาบสองคม เพราะว่าเราได้มันยากเพราะว่าเราต้องเราต้องคิดเองเราต้องมีเรื่องที่เราไม่ได้เล่าในบทเราไม่ได้เล่าในตอน แต่ว่า เราได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวละครอย่างจริงจังแล้วได้ให้ตัวละครเจอสถานการณ์ที่ถ้าเกิดเล่นละครปกติเรื่องราวปกติจะไม่จะไม่ได้เจอเยอะขนาดนี้ครับคือได้ได้ทุกมิติของความเป็นมนุษย์ การใช้ชีวิตจริงๆ
ต้องบอกว่าเป็นแต่ละตอนที่เติบโตไปมากๆแล้วพี่บอยก็คอยบอกว่าเออแต่ละปีมันอยากให้แบบว่าตัวละครเจออะไรเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นภาวะแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การเติบโตมันเยอะมากเพราะประสบการณ์ชีวิตที่ ผ่านไปหนึ่งปีแล้วเราอยู่ๆมาเล่าใหม่เนี่ยมันจะตื่นเต้นทุกครั้งที่ดูตอนต้นตอนของทุกๆตอนเลยค่ะว่าว่าเฮ้ยอยู่ๆเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่านะเอ้ยอะไรแบบนี้ค่ะใช่ฝั่งนี้คะเป็นไงคะ เพื่อนๆแก๊งเพื่อนๆเป็นไงคะ
ครับ ก็
ใกล้ๆใหม่
ดีครับ
ขยับเข้ามา
สนุกครับ เราได้เจอเหตุการณ์เหมือนเราได้ ย้อนกลับไปตอนนั้นว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรบ้างในในช่วงปีนั้นๆ แล้วเราทำอะไรกันอยู่บ้าง ใช่เหมือนอย่างที่บอยพี่บอยบอกนะครับว่าเราจะได้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ เราได้ทำมา แล้วก็เหมือนตัวละครก็จะเป็นตัวแทนของคนคนหนึ่ง ชีวิตคนคนหนึ่งในเพื่อนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอืมครับ
ใช่ค่ะ จะเห็นถึงความเติบโตสุดๆเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วมัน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 เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นใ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 นยุคนั้นๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันสนุกคือแล้วมัน แล้วมันส่งเอฟเฟกต์อะไรมาให้กับกับเอ่อตัวละครแล้วตัวละครจะยังไงกันต่อ ผมว่าอันนี้อันนี้ต่างหากนะครับ การเติบเราเราการที่เราติดตามคู่รักคู่นี้เนี่ยเอ่อมัน มันมี เรียกว่าเอ่อเอ่อ relationship ความสัมพันธ์ของเขาจากความเป็นเพื่อนมาสู่คนรัก แล้วก็เอ่อ จะได้อยู่ด้วยกันไหม แล้วถ้าได้อยู่ด้วยกันแล้วมันจะ มันจะเป็นยังไง มันมีอุปสรรคอะไรอีก หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว จริง ๆ ชีวิตคู่ของเรามันไม่จบอะนะครับเอ่อชีวิตคู่ของเรามันไม่จบอะมันมันไม่มันไม่เหมือนหนังละครทั่วไปที่โอเคพระเอกนางเอกรักกันแล้วก็จบบริบูรณ์ เรื่องนี้ไม่ใช่
<laughs>
นะครับเอ่อแล้วมันแล้วมัน มันเป็นเรื่องของการตามตัวละครน่ะผมว่ามันมันสนุกตรงนี้ครับคือคือเราเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างอะนะฮะแล้วมันมันจริง ๆ มันพอ follow ในแต่ละปีอ่ะมัน ฮะอย่างนี้เหรออ้าวอย่างนี้เหรออ้าวอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเรื่องให้เราได้ได้เซอร์ไพรส์ตลอด คือจริง ๆ แล้วต้องบอกบอกว่า เอ่อนักแสดงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จริง ๆ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มีอีกเยอะแต่เราไม่เปิดครับ
เอ้
เราไม่ได้ให้มาในวันนี้
ย
เพราะว่า เดี๋ยวจะฮะ อ้าวคนนี้ก็มาคนนี้ก็มา ครับ
ต้องรอติดตามกัน
ต้องคอยติดตามฮะต้องคอยติดตามฮะต้องคอยติดตามดู
ใช่ค่ะ
มีให้เซอร์ไพรส์ตลอดทั้งเรื่องเลยใช่ไหมคะ
มีมีมีจะแวะเวียนมาโน่นนี่นี่นั่นนะครับ ครับในแต่ละตอนครับ เพราะว่าแต่ละปีเขาก็คู่นี้เขาก็จะเจอคนตัวละครที่ ไม่เคยเจอเพิ่งเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ตามช่วงวัยค่ะตามช่วงวัยด้วย
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียง the แก๊งไปแล้ว the แก๊งเด็ก
แก๊งเด็ก
ครับยังเด็กครับ
อยากฟังเสียงฝั่งโน้นบ้าง
แม่นะคะย่าดาว
ดูฝั่งนั้นนะคะ ละครเรื่องนี้เติบโตไปกับคู่พระนางนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เราก็แก่ไปด้วยกันนะคะ
ไม่หรอกจะบอกว่าจริงๆ แล้วนอกเหนือจากคนดูจะได้อิ่มเอมไปกับ เก้า ปีนะคะ พวกเราเองอ่ะเรามีความรู้สึกว่าตอนด้วยความที่เราถ่ายค่อนข้างเรียงบท เราเองก็คือเหมือนโตไปกับตัวละครด้วย พอสักแบบตอนแบบ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยเรารู้สึกมันเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา แล้วมันพี่บอยอาจจะมีเรื่อง ตลอดเวลาในบทมา บางครั้งเนี่ยอารมณ์ต่างๆที่ที่ทุกคนจะได้เห็นเนี่ยนะมันเป็นอารมณ์ที่มันเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะมันเป็นครอบครัวจริง ๆ ที่เจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนจะสัมผัสได้จริงๆเพราะเราแบบโอ้โห
อินไปด้วย
อินมาก
อินมากอินมาก
<laughs> อินมาก
พูดง่ายๆค่ะ พี่บอยกำกับทั้งทีนะคะไม่ดูไม่ได้จริงๆค่ะ
อื้อหือ
เออทุกตอนทุกปี ว่าพระนางคู่นี้จะเจออะไรกันขนาดนั้นคะอ่ะพูดไปแค่นี้
อันนี้บอกว่าเหมือนเป็นคนดูท่านหนึ่งไปแล้ว
อะไรนะคะ
เหมือนเป็นคนดูท่านหนึ่งไปแล้วแบบ
เหมือนเป็นคนดูท่านหนึ่งไปแล้วเออ
คือเอาจริงๆเรายังเอาใจช่วยเลยอ่ะ
ใช่
เราตามไปด้วยจริงๆค่ะ
จริง ทุกตอนเข้มข้นทุกตอนห้ามพลาดตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้พระนาง
สุดท้ายค่ะ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆหน่อยค่ะเรื่องแรกของเราเรื่องแรกของเราด้วยเอง
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ ทุกคนพยายามทุ่มเทสุดใจสุดสุดแรงแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ติดตามละครเรื่องแรกของผมด้วยนะครับ Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เป็นคนที่อ่านบทตอนแรกรู้สึกว่ารอบทของพี่บอยทุกๆตอนมากมากๆว่าแบบตอนต่อไปเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมจริง ๆ ค่ะเพราะว่าทุกตอนมันสนุกมากๆเป็นเป็นคนเล่นเองยังตื่นเต้นกับการได้รับบทในแต่ละตอนมากๆเลย เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะคะกับ Nine Years of You ค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
มันมันเป็นแก๊งทรายแล้วมัน
ได้ เออเหมือนได้เหมือนได้มากเหมือนได้
นี่หรอ
เก้าเก้าไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
อ้าว